สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ ยามเช้า สวัสดี เอฟ ซี หน่อย เข้าสู่ จังหวัด แพร่ วันนี้นอนที่ม่อนแม่เติ๊กครับ ม่อนอะไรก็ไม่รู้ วิวสวยเป็นบ้า ตอนนี้เราเข้าสู่ที่จังหวัด ลำปางแล้วนะครับ เรากำลังจะเดินทางไปที่ ม่อนแม่เติ๊ก อยู่ที่อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะครับกำลังเดินทางไปอากาศดีมากครับตอนนี้ไงบ้างครับ ยามเช้า สวัสดี เอฟ ซี หน่อย
รักจนงอหัวไม่ขึ้นเพราะน้ำพริกเผาพันท้ายใส่ลงไปในเมนูไหนก็อร่อยจนใคร
อ่า อ้า วง่วงเหลือเก
ตกหลุมิรัก
น
พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น
นอนต่อเลย ยังไม่ถึงครับ รอ ตอนนี้อยู่บน <coughs> เส้นทาง อำเภอ งาว จังหวัดลำปางครับ กำลังจะเข้าไปที่ ร็อกวัง ร็อกวัง มาแล้ว เข้าสู่ จังหวัด แพร่ เดินทางไปแล้วครับ ถึงแยกร้องกวางแล้วนะครับ เรากำลังจะเดินทางไปที่ม่อนแม่เติ๊ก เอ่อ อ่ะตรงไป ถึงแยกนี้แล้วก็ตรงไปนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันเหลือกี่วิเนี่ย ไม่รู้ไม่เป็นไรอ่ะตรงไปก่อน อ่ะตรงไป Google Map บอกให้ตรงไปก็ตรงไป ตอนนี้เรากำลังจะเข้าในพื้นที่ของดอยแม่เติ๊กนะครับ กำลังจะผ่านที่พระธาตุปูแจ เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆครับถนนทางใช้ได้อยู่ โอ้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นพระธาตุปูแจไหมครับ โอ้ครับ มีรถผมมาคนเดียวนั่นเนี่ย แค่ไม่คุย ขออนุญาตพาชมวิวครับ ที่ม่อนแม่เติ๊ก จังหวัดแพร่ ดูครับ สุดสุด สุดสุดๆครับ นี่ไม่ต้องไปไกลเลยนะครับเนี่ย วิวสุดจริง ๆ โอ้โห สวยมาก
วันนี้นอนที่ม่อนแม่เติ๊กครับ ม่อนอะไรก็ไม่รู้ วิวสวยเป็นบ้าเลย นี่ฮะ แม่เติ๊กไหมล่ะฮะนี่หลังนี้ ของเรา
มีบ้านนี้กับบ้านคนเนาะ
สวัสดีครับ
นอนตรงนี้หรือนอนตรงมุมตรง ไม่
ตรงไหน
เขาจัดให้ตรงเนี้ย ใกล้บ้านเขา
เธอ นี่เป็นไงครับ หลัง ติดโซลาร์เซลล์ด้วยนะฮะ
แอะแอะแอะมีมีมีโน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 ตรงนี้เลย
จ้าเอ๋ เดรกเดรก นี่ยังไงครับ ห้อง ว้าว
ที่ทางนี้
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน เขาเรียกว่ากระโจมหรือกระต๊อบ อะไรสักอย่างเนี่ยครับ ที่ ดอย ม่อนแม่เติ๊ก นี่ก็พอนอนได้นะครับ เห็นแดดร้อนๆอย่างนี้ข้างในนี่เย็นนะฮะ สวยงามมาก ใครอยากจะมา ที่นี่ มาได้นะครับ ติดต่อหน้าเพจได้เลย ดอยแม่เติ๊ก ม่อนแม่เติ๊ก
สองด้านสามด้านสองด้าน บน หัวไม่ได้มันจะได้เลี้ยง
พ่อแม่ให้อภัยแล้วครับ คุณยังไม่มานอนในเต็นท์อีกเหรอครับ เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะครับ โกรธอะไรหรือเปล่า ตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ พามาดู วิว ตรงหน้าต่างห้องผมนะครับ เป็นยังไงครับ นี่วิวช่วงห้าโมงเย็นนะครับ สวยไหมล่ะครับ เดี๋ยวค่ำๆจะมานั่งตรงระเบียงตรงหน้าห้อง รับลมหนาวสักหน่อย แล้วก็ดูดาว ตอนนี้ยังร้อนอยู่ ขออนุญาตพักก่อนนะครับ
หนูไม่น่ารักเลยอ่ะพี่เขาบ่เล่นด้วยแล้ว เห็นก็พี่เขาบน <laughs> บนเหมือนไอ้โมเลยอื
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
มนี่เลย
โดนแล้วแน่โดน
มีมี
ไฟกันไหมล่ะ
มีถ้าเขากัดแล้วแม่บ่พูดตัวเลยนะ
อย่า
ถ้ามีเขา
เงียบ
ถ้าพี่เขากัดแม่บ่เอาตัวแล้ว อร่อยเลย ใช่ จริงๆเขามีมูสด้วยนะตัวเองมาไม่ทันมันหมดแล้ว อร่อยหรือเปล่า ชิมแล้วอร่อยไหม หนูชิมแล้วอร่อยไหมนี่คนหนึ่งตอบดีเด้อไม่แย่ง ไม่แย่งของน้อง แย่งแย่งที่ไหนแย่ง เห็นไหมพี่เขาที่ใส่ดีออกลูก พี่เขาไม่เห่าเลยเราจะเห่าพี่เขาทำไมล่ะ
เงียบเลยครับ เป็นอะไรครับ
สวัสดีครับ อากาศตอนนี้ก็ประมาณ น่าจะราวๆประมาณสักสิบเจ็ดสิบแปดองศา อยู่ที่ม่อนแม่เติ๊ก เวลาตอนนี้ก็ประมาณสัก น่าจะหกโมงแล้วครับ ดูวิวข้างหลังผมซะก่อน โอ้โห ไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะเซต สวยมาก ดูครับ มือไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ โม่กับมี่แม่งก็ร้องอยู่นั่นอ่ะ แม่มันไปอาบน้ำ เดี๋ยวสักพักคงมา แค่นี้ก่อนนะครับ เป็นไงบ้างครับ
มันเป็นน้ำในโอ่ง
น้ำในโอ่งเหรอ
เย็นเชียบๆเลยค่ะ ยิ่งกว่าถังพลาสติกค่ะ บวกไปอีกเท่านึงค่ะ
คนนั้นเป็นอะไรนะครับ
คนนั้นทำไมนั่งนิ่งจังล่ะคะ คนจะไปต่อเลยไหม
ไป ตอนนี้ก็เวลาน่าจะประมาณสัก หกโมงกว่าๆแล้วนะครับ ผมเพิ่ง ไปอาบน้ำมา เย็นเจี๊ยบเลยครับ เย็นจนขาชาเลยครับ อากาศข้างบนนี่เย็นจริงๆครับ เดี๋ยวให้ดูวิว กับพี่โม พี่โมครับ ไม่สบอารมณ์เท่าไหร่ ไม่ได้กินข้าว พี่มี่เป็นไง พี่มี่ สวยเหมือนเดิมเพราะเธอได้กินขนม Feel good.
มันเป็น มันเป็นแชมพูลูกกินไม่ได้
อืมเยอะเลย อือ
ต้องให้มันลอยข้างบน ไปข้างล่างคือ
ขึ้นบนนี้ ปีใหม่ขึ้นข้างบนหน่อย
ปีใหม่ต้องเอาเออปล่อยข้างบน สูงสูง ตกบ้านเหรอ มันโดนเสาหนูต้องเอายกขึ้นข้างบนสูงสูงเออ นั่นแหละ
โอ้ย สวย
กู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  กู กูกูกู เออให้มันอยู่ข้างบนกัน ดูดาวฟังนี่ เขาไม่ได้ใส่แว่น ที่ไม่ใส่แว่นเห็นไม่ชัด ไม่ขี้เกียจแสง
ตอนนี้สองทุ่ม ยี่สิบนะครับ พวกเราสลบกันละ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นเช้ามาดูแสงแรกของวันนี้นะครับ พี่โมพี่มี่เรียบร้อยไปแล้วครับ สลบละ
เสมอภูเขานี่ ก็เย็น ตอนที่องศานี่ตอนหนอก ลมโก
สวัสดียามเช้าครับ เช้า
ผมไปซื้อหมดแล้วค่ะ
Morning ครับ เช้าแล้ว อืม สวัสดีครับพี่ต๊อบแท็บ นี่คือต๊อบแท็บ นี่คือพี่แดง ตอนนี้คุยกันแล้ว มันเริ่มคุ้นกันแล้ว
ไข่โบ
นี่ เริ่มคุ้นกัน
ไข่โบ สุดท้ายแล้วไข่โบ
เราจะเดินทางกลับแล้วครับ
ตอนนี้เมฆข้างบน
ที่นี่มีข้าวต้มบริการตอนเช้า ถ้วยละยี่สิบบาทครับ รสชาติก็เอาโอเค กินได้ ก่อนที่เราจะออกเดินทางต่อ เก็บภาพบรรยากาศหน่อย